สวัสดีค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพี่ทองก้อนของเราทำไมนอนสบายจังเลยอะลูกฮะ อุ้ยวาย แล้วสตังค์อะลูก สตังค์สตูนของแม่ล่ะ หืม เอ๊ะกลุ่มนั้นทำอะไรกันลูกดูสาวๆนะคะ สาวๆทองหยดทองหยดทองทวีทองมณีค่ะ สาวๆพากันนอนอ้อยส้อยอยู่หลังกรง ส่วนคนนี้ก็พี่ทองแท่ง พี่ทองแท่งยังง่วงอยู่ครับ ส่วนกลุ่มนี้ค่ะไม่มีง่วง ยังคึกคักกันได้อยู่ พี่ทองก้อนกับทองหยด ทองหยดกระโดดลงมาหาพี่ทองก้อนละ ชาตูนชาตูน ชาตูนน้อยล่ะลูกว้า ชาตูนน้อยของเรา เออเออ อันไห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 น ไหนไหนชาตูนน้อยของแม่ไหนไหนโชว์ก่อนสิลูก อุ้ยไหนไหนไหนคนสวยคนสวยของแม่ เอ๊ะ อู้ไอ้ทองจันทร์ ทองจันทร์ดูสิดูสิ ชาตูนก็อยู่บนตักทองจันทร์ก็อยู่บนตัก อุ้ยแล้วแม่จะถ่ายคลิปยังไงล่ะลูกอุ้ยเอาหัวมาโดนอีก โอ้ยพับโอ้ทองหยดขึ้นอีกคนโอ้ทองหยดขี่คอแม่เลยดูนะคะสามคนอยู่บนตักแม่กิ่ง สามคนอยู่บนตักแม่โอ้แต่ละคนลูกๆหืมทำไมลูก ทำไม อืมได้ยินสาวเสียงหวานร้องไหมคะ สาวเสียงหวานเหมือนกันทองอ้นของเรา อ่ะตัวแสบตัวแสบ ตัวแสบอีกคนปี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 น จะปีนไปไหนลูกจะปีนไปไหนสตังจะปีนไปไหนลูกดูนะคะทั้งสตังกับสตูนจะปีนกัน เดี๋ยวนี้ชักเกตกาดโอ้ย ทองจันทร์แม่กิ่งยืนอยู่ทองจันทร์ก็กระโดดใส่แม่ กล้องก็เลยสั่นไหวค่ะ เด็กๆคึกคักกันมากมายสองสอของเราก็หนีกันไม่ห่าง วิ่งสนุกตรงโน้นทีตรงนี้ทีค่ะ ปีนป่ายกันตลอดค่ะ มีการแยบพี่เขาด้วยอืม แยบพี่ทองเติมเหรอลูกฮะ เอาแล้วไปไหนก็ไปด้วยกัน มาอยู่บนหลังโอ่งก็มาด้วยกันฮะ สองสอของแม่เนี่ย ดูนะคะ ไม่ยอมห่างกันเลยเขา คนหนึ่งเล่นตรงไหนคนหนึ่งก็ตามไปเล่นด้วยอ่ะคนหนึ่งกระโดดลงไปละเดี๋ยวก็ตาม ตามไหมตามไหม ตามไหมลูกฮะสตูนตามสตางค์ไหม เอาไม่ตามมาแม่หนูอยู่คนนี้คนเดียวดีกว่า สตางค์อยู่ข้างล่าง หนูเล่นคนเดียวก็ได้แม่ สตูนน้อยของเราค่ะ สตางค์ เด็กๆบ้านเราก็จะแบบนี้ค่ะ ก็จะมีแต่ความบันเทิงสนุกคึกคักคึกคักของพวกเขา เล่นกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มีทั้งมุ้งมิ้งมีทั้งคึกโครมค่ะ สตูนขอเล่นเบาๆค่ะ ดูสตูนเล่นไปนะคะ พี่ๆใครทำอะไรเสียงดังอะลูกฮะ ใครทำอะไรเสียงดัง จ้องจ้องจ้อง สองสอพากันจ้อง ช่วงนี้เด็กๆจะเล่นกันเบาๆนะคะ อาจจะไม่ได้แบบคึกคักคึกคักกันมาก ทองอ้นของเรา ทองอ้นตอนนี้ก็สวยค่ะ ทองนี้ตอนนี้ทองอ้นของเราก็เริ่มสวยงาม ส่วนสองคนพี่น้อง พากันนั่งหลับ นั่งเข้ายานน่ะลูกอ๋อนั่งเข้ายานกัน ดูนะคะ มีแต่สตูลเนี่ยค่ะ ที่ยังยังเล่นสนุกคึกคักได้อยู่คนเดียว มี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าชอบชอบลายสตูลมากๆ สตูลน้องลายสวยค่ะ ลายสวย และเวลาน้องเดินน้องก็เดินแบบหลังอานๆด้วยค่ะ ตอนนี้เขาจะเป็นหุ่นนางแบบแล้วค่ะ ปิดพัดลมทำไมอะลูก ฮะ ปิดพัดลมทำไม สองสอของแม่ปิดพัดลมทำไมลูกมันร้อน จ้องกันจ้องกัน สตังค์ทำอะไร ดูนะคะ จ้องจ้องหาสตังค์ พามาดู นี่ สตังค์อยู่ตรงนี้ ตามเข้ามา สองสอของเราก็จะมีความน่ารักตลอดค่ะ พวกเขาก็จะมีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักเล่น ส่วนพี่ๆก็อาจจะแต่งตัวกัน แต่ละคนนั่งแต่งตัวกันไม่ค่อยไม่ค่อยจะเล่น มีแต่สองสอของเรานี่แหละ ที่ยังมีเล่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งไม่ว่าจะเวลาไหน ดูลีลาทองจันทร์แต่งตัว เหลือร้ายจริงๆ สาวเสียงหวานของเรา มันจะแต่งตัวอะไรขนาดนั้นลูก ฮะ ทองเต็มกับน้องค่ะ ทองมั่น ทองจันทร์ ทองทวี เนี่ยค่ะ ทองหยิบ ทองหยอด อันนี้ทองหยอดค่ะ ทองหยอดของเรา พี่ทองก้อน ทองอ้น แม่ทองเพิ่ม แม่ทองเพิ่มตอนนี้ก็กำลังเต็มเต็งกำลังสวยค่ะ ส่วนสองคนนี้เล่นมุมโน้นทีมุมนี้ที แล้วทองอินของแม่ลูก ฮะ อุ้ยหนุ่มน้อยทองอินก็เริ่มโตแล้วค่ะ เด็กๆ เด็กๆสามกุมารลูกแม่ทองอำไพของเราก็เริ่มโตกันละ อ่ะวิ่งหลบไปหลบมา ดูนะคะ ไหนไหนทองก้นพาน้องเล่นลูก สามแม่ลูกเขาค่ะ ทองเพิ่มทองเติมทองเต็ม